สวัสดีครับ เอฟ ซี พอพารวย เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับทั้งฮานอยลาวพัฒนานะครับ พบกันวันนี้รอบของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ก็จะพิเศษมาก็จะมีลาวพัฒนาเนาะไม่ว่าจะเป็นและก็หวย หุ้นรอบต่างๆตั้งแต่เช้ายันบ่ายนะครับรวมไปถึง สองรัฐเนาะเหลือสองรัฐอยู่เพราะว่ารัฐที่สามปิดตัวอยู่นะครับนั่นคือรัสเซียนะฮะหุ้นดาว หุ้นอะไรก็ดีนะครับรวมไปถึงดาวโจนส์ดึกๆเนาะตีสองตีสามแล้วที่คืนดึกตีสามจะมีดาวโจนส์ วี ไอ พี และดาวโจนส์ปกติเนาะอ่ะ สำหรับคืนที่ผ่านมาก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะฮะที่ทักมา ขอแนวทางดาวโจนส์ก็ เผลอหลับไปตอนหัวค่ำเนาะตื่นมาอีกทีอ้าวเที่ยงคืนกว่าแล้วเกือบออกผลแล้ว วันนี้พบกันในบรรยากาศที่ฝนกำลังพรำเลยทีเดียวตอนนี้ครับ ช่วงที่กำลังทำคลิปอยู่นี้ก็ตีสองกว่าๆเนาะ ฝนพรำลงมาอย่างหนักในตอนนี้นะครับ ก็รักษาสุขภาพด้วยครับ ดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะโรคภัยไข้เจ็บก็เยอะ มาสรุปแนวทางครับ ของวันที่ยี่สิบกันนะครับเฉพาะกิจ สายเบิ้ลครับบนเจ็ดแปดแปดครับล่างศูนย์หกนะครับ แปดแปดนะครับมาตรงนะสายรูดแปดนะครับไม่พลาดนะครับ ศูนย์หกไม่วางก็หลุดไปนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษครับบนมาหนึ่งแปดห้าล่างมาหกสามนะครับ แหมแปดเดินนะครับแปดเดินดุยๆมาเลยนะครับ สายรูดนะครับแปดมานะครับแปดมาอยู่เนาะแปดมานะจ๊ะ เหนือสิ่งอื่นใดครับเจ็ดแปดแปดนะครับ รอบพิเศษรอบเฉพาะกิจนะ เจ็ดแปดแปด ชุดวินนี้ทำงานอยู่เรื่อยๆนะครับบ่อยๆอ่ะ ก็แสดงความยินดีกับคนที่เฮงที่ปังครับในรอบเฉพาะกิจและพิเศษนะครับ ถัดมาเป็นฮานอยปกติครับที่ไม่ปกติครับบนมาสามสี่แปดบ้านเลขที่แอดซะงั้นตรงๆเลย ล่างสี่สิบครับ สี่แปด สี่สิบสายรูดว่าไงครับบนล่างเลยจ้า รูดสี่บนล่างยังไงก็เด้งๆครับ ก็ ยินดีด้วยเด้อสายรูดสายรูดช่วงนี้ก็ แม่นอยู่นะมารัวๆอยู่นะครับ อ่ะก็ยินดีด้วยกับฮานอยปกติที่ไม่ปกตินะครับปิดท้ายด้วย วี ไอ พี นะครับ อ๋อชุดวินสามสี่แปดเนาะ ชุดวินเนี่ยสามสี่แปดนะครับชุดวินเด่น มารัวๆจ้า ก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนชุดวิน หนึ่งแปดห้านี้ก็มาในเด่นนอกรอบเนาะชุดนอกตารางเนี่ยหนึ่งแปดห้านี่ตรงๆเลยเหมือนกันเนาะ สำหรับสายล่าสามตัวก็น่าจะไม่พลาดนะครับนะก็ว่ากันไป วี พี บนมาสามเจ็ดหนึ่งครับล่างมาห้าหนึ่ง แฮ่ เอฟ ซี ถามบอกชอบสามกับหก มาเท่าไหร่มาเจ็ดกับหนึ่ง มาเจ็ดกับหนึ่งกับห้า ห้าหนึ่งตรงๆครับชุดนอกตารางก็เฮงก็ปังไปเนาะ วันนี้ก็ พอได้ค่าขนมกันไหมฮะยังไงก็อย่าลืมครับตามแต่รอบที่ชอบนะครับเน้นแต่รอบที่ใช่เนาะ แหมแอดมินเองก็ตามมาสองรอบนะครับรอบที่สามไม่ตามมาตรงๆแน่เจ็บใจ อ้าวยังไงก็ใช้ดุลพินิจของท่านนะครับตามแต่พอดีนะครับ หวยมีเข้ามีหลุดเนาะความหวังก็คือการเล่นหวยนะครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศครับ แทงหวยจะบอกอะไรให้นะครับ และก็ซื้อลอตเตอรี่นะครับ นี่แหละครับความหวังเล็กๆน้อยๆครับมาดูแนวทางของวันนี้จันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดครับวันจันทร์นะครับก็จะเช่นเดิมครับ เอ่อเลขคำนวณสูตรวางให้เช่นเคยครับ เด่นเบิ้ลอ่าไม่แน่นะจันทร์อังคารชอบเบิ้ลนะครับเด่นเบิ้ลก็วางให้นะครับ เด่นรอบในแต่ละรอบก็วางให้จับได้วินได้นะฮะอย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็นะชุดวินก็มารัวๆนะลองดูครับ ตัวที่ชื่นชอบตัวที่นี่มีแนวโน้มที่จะมาที่จะเข้ารอบนะครับก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับยังไงก็ลองดูครับ ส่วนลาวพัฒนานะครับ พลาดมาหลายงวดเนาะลาวช่วงนี้มันบ้าๆบอๆอยู่เนาะ พอจะเบิ้ลก็เบิ้ลรัวๆพอจะไม่มาก็จะไม่มาเอาง่ายๆเนาะก็ไม่รู้จะยังไงต่อ ก็ลองดูครับลาวพัฒนาตัวที่ชื่นชอบตัวที่เน้นให้ก็มีแล้วนะครับชุดสามตัวก็มีวางให้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ส่วนลาวพัฒนานั้นส่วนใหญ่เนี่ยจะมาชุดนอกตารางเนาะก็ลองดูครับ ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรากลุ่มปิดนะครับชุดนอกตารางก็เดี๋ยวจะให้ไว้นะครับหรือใครที่ชื่นชอบก็ทักแชทแอดเฟซมาครับ Facebook ใหม่นะนะครับ ทักมาได้เลยแล้วครับแอดเข้ามาแล้วก็มาทักว่าขอเข้ากลุ่มหวย วี ไอ พี ครับฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ได้ตลอดชีพครับ เบื่อก็ออกไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านั่นแหละครับมีกติกานิดเดียวนะฮะ นะครับก็คือสมัครแทง หวยเสี่ยงโชคกับเราก็ ผ่านลิงก์จากเราก็เท่านั้นแหละฮะคุณก็มาอยู่ในกลุ่มของเราได้สบายๆแล้วนะครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ติดตามขอให้โชคให้หมานห่างไกลโรคภัยเนอร์พี่น้องรักษาสุขภาพครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เฮงๆปังๆรวยๆจ้าสวัสดีครับ